วิธีการหายใจเพื่อเพิ่มความดันในกรณีของคนที่มีปัญหาเรื่องความดันต่ำเราจะเห็นได้ว่าคนที่มีปัญหาเรื่องความดันต่ำเนี่ยสังเกตดูนะพอเวลาคุณลุกทันทีเนี่ยหน้ามืดจะเป็นลมละหรือเวลาคุณทำอะไรนิดนึงจะเป็นลมเพราะเลือดมันไหลเวียนไม่ค่อยดีคนกลุ่มนี้เนี่ยนอกจากเลือดมันจะไหลเวียนไม่ได้ดีหลอดเลือดมันขยายตัวพอหลอดเลือดมันขยายตัวมันก็จะไหลไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆได้ช้าลงใช่ไหมแล้วหัวใจคุณก็ทำงานช้าลงอยู่แล้วไม่ค่อยมีแรงบีบเนี่ยนะครับฉะนั้นวิธีการทำของเราก็คือถ้าตอนนี้หัวใจมันยังทำงานช้าลงอยู่นะเราก็บีบท่อให้มันเป็นแบบรูเล็กๆมันจะได้ฉีดได้แรงขึ้นมันจะได้ไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดีขึ้นซึ่งเราสามารถควบคุมได้ด้วยการหายใจหลักการง่ายๆคือในร่างกายของเราเนี่ยการหดขยายของหลอดเลือดเราสามารถควบคุมด้วยผ่านปริมาณของคาร์บอนไดออกไซด์ที่เข้าไปในร่างกายซึ่งปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่เข้าไปในร่างกายเราควบคุมได้ผ่านลมหายใจครับ ฉะนั้นเราสามารถยืดหดขยายหลอดเลือดได้ด้วยการหายใจอย่างในกรณีนี้เนี่ยเราต้องการให้คาร์บอนไดออกไซด์มันต่ำลงครับกลไกของร่างกายคือพอเวลาคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำลงเนี่ยหลอดเลือดจะหดตัว แล้วก็จะหัวใจจะทำงานมากขึ้น สูบฉีดมากขึ้นวิธีการทำเรานึกถึงตัวอย่างคนที่ต้องการเลือดให้มันสูบฉีดเยอะลองนึกถึงนักวิ่งเวลานักวิ่งวิ่งเนี่ยเราสามารถหายใจ สดชื่นจังเลย ได้ป่ะเหนื่อยชิบหายเลย ฉะนั้นสังเกตดูเวลานักวิ่ง เพราะมันมีการใช้แรงใช้ร่างกายยิ่งขยับตัวหัวใจมันต้องยิ่งปั๊มใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นสอดคล้องกันหัวใจยิ่งปั๊มมากขึ้นหลอดเลือดก็จะหดลงเพื่อที่จะฉีดเลือดไปให้ตามส่วนต่างๆได้ดีมากขึ้นแต่ตอนเนี้ยเรายังไม่ได้ไปวิ่งแต่เราต้องการให้มันมีอยู่ในสภาวะนั้นฉะนั้นวิธีการทำก็คือให้เราหายใจเข้าแรงออกแรงนะครับแล้วอาจจะนับจังหวะเป็นเข้า1วิออก1วิก็ได้นะครับนะแล้วแต่นับจังหวะในใจเลยนะครับการหายใจตรงนี้ผมแนะนำว่าถ้าเกิดคนที่มีความดันต่ำนะคุณอาจจะมาปรับทำตอนช่วงก่อนที่จะเปลี่ยนอิริยาบถอะโดยเฉพาะอย่างเวลาที่เรานั่งอยู่แล้วจะยุกขึ้นยืนเนี่ยนะครับมีสติก่อนลองหายใจอันเนี้ยสักประมาณ 3-4 ครั้งนะครับแล้วก็ค่อยลุกขึ้น อาการมึนหัวโคลงเคลงหรือจะล้มจะหายไป ง่ายมาก วิธีการทำนะครับหายใจเข้าแรงออกแรง เพื่อให้คาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดมันต่ำแล้วหลอดเลือดมันหดตัวเนาะนับเป็นจังหวะนะครับ นี่ ถ้าเกิดใครทำณตอนนี้นะครับถ้าเกิดใครทำตามนะคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเหมือนมีอะไรวิ่ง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 ในหัวแล้วคุณรู้ไหมว่าหลักการนี้นะครับวิธีการหายใจแบบนี้นะมันเป็นวิธีการเดียวกับการหายใจเพื่อให้หายง่วง สามารถเอาไปใช้สำหรับเวลาที่คุณง่วงขับรถแต่คุณไม่อยากกินกาแฟได้ครับเพราะว่าในการที่คุณกินกาแฟเข้าไปเนี่ย หลอดเลือดหดตัวหัวใจทำงานหนักขึ้นเพื่อให้เลือดมันสูบฉีดไปเลี้ยงสมองสมองก็ alert ตื่นตัวมีการแลกเปลี่ยนออกซิเจนมากขึ้นคุณไม่ง่วง อันนี้เหมือนกันคุณหายใจแบบเนี้ยหลอดเลือดหดตัวหัวใจทำงานมากขึ้นเลือดฉีด ไม่ต่างคุณกินคาเฟอีนเลย แถมไม่มีคาเฟอีนตกค้างด้วยผมถึงบอกว่าแค่การหายใจก็ทำให้คุณหายง่วงได้ ฉะนั้นการหายใจเพื่อให้หายง่วงเนี่ยกับการหายใจเพื่อเพิ่มความดันจากอาการความดันต่ำเนี่ยคล้ายกันต่างกันที่ถ้าเกิดสมมติคุณไม่มีปัญหาเรื่องความดันใช่ไหมแล้วคุณต้องการหายใจแบบเพื่อให้หายง่วงใช่ไหมอาจจะแบบมีการเร่งขึ้นหน่อยนะครับในการที่ให้เรามาโฟกัสแค่ลมหายใจออกนะครับแล้วก็พ่นมันแรงๆ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยฝึกเนี่ยก็ไปหายใจเป็นจังหวะแรงๆเอาเมื่อกี้ก่อน หรือจะเร็วกว่านี้ก็ได้ ตามสะดวก นะ